10 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับจังหวัดลพบุรี 1. ความเป็นมาของจังหวัดลพบุรี ลพบุรีเป็นที่ตั้งของชุมชนมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ในส่วนของการสร้างเมืองลพบุรีนั้น ตามประวัติศาสตร์ในพงศาวดารโยนก กล่าวว่า ผู้สร้างเมืองลพบุรีหรือที่เรียกว่าละโวในสมัยโบราณคือ พระเจ้ากราดวรรณดิต ราชโอรสแห่งพระเจ้ากรุงขอม ซึ่งสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1002 และเป็นเมืองที่มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยธราวดีเคยอยู่ใต้อำนาจของมอญและขอม จนกระทั่งในตอนต้นพุทธศตวรรษที่คนไทยเริ่มมีอำนาจในดินแดนแถบนี้ ในรัชสมัยของพระเจ้าอู่ทอง ปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ลพบุรีดำรงฐานะเป็นเมืองลูกหลวง ลพบุรีในปัจจุบันเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ มีโบราณสถาน โบราณวัตถุมากมาย เป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจ เกษตรกรรม อุตสาหกรรม และการทหาร ถึงกับกล่าวกันว่าเป็นเมืองทหาร มีหน่วยทหารที่เป็นกำลังหลักของประเทศ มีกำลังทหารนับแสนคน นอกจากนี้ ลพบุรียังถูกเรียกเป็นเมืองลิง รวมทั้งผู้คนในจังหวัดลพบุรีก็ถูกขนานนามว่าคนเมืองลิง ทั้งนี้เพราะว่ามีลิงจำนวนมากอยู่กลางใจเมืองของลพบุรี บริเวณศาลพระกราดซึ่งเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ นักวิชาการแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เห็นว่าลพบุรีมีความหลากหลายทางอารยธรรมที่ปรากฏเด่นชัดบนลุ่มแม่น้ำลพบุรี และลุ่มแม่น้ำป่าสัก ซึ่งช่วยแต่งแต้มสีสันให้ลพบุรีเป็นธานีแห่งอารยธรรม ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมจนตราบเท่าทุกวันนี้ 2. สัญลักษณ์ประจำจังหวัดลพบุรี ตราประจำจังหวัดเป็นรูปพระนารายณ์ประทับเหนือพระปรางสามยอด หมายถึงการระลึกถึงสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ผู้สร้างเมืองลพบุรีขึ้นใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช 2208 และสร้างความเจริญให้กับแผ่นดินลพบุรี ส่วนพระปรางสามยอด เป็นโบราณสถานที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองลพบุรี ดอกไม้ประจำจังหวัด ดอกพิกุล ต้นไม้ประจำจังหวัด ต้นพิกุล คำขวัญประจำจังหวัด วังนารายณ์คู่บ้าน ศาลพระกาศคู่เมือง ปรางสามยอดลือเรื่อง เมืองแห่งดินสอพอง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกริกก้อง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ 3. อาณาเขตจังหวัดลพบุรี มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือ ติดกับจังหวัดเพชรบูรณ์ ทิศตะวันออก ติดกับจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดชัยภูมิ ทิศใต้ ติดกับจังหวัดสระบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดอ่างทอง และทิศตะวันตก ติดกับจังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดสิงห์บุรี 4. ภูมิอากาศจังหวัดลพบุรี จังหวัดลพบุรีอยู่ภายใต้อิทธิพลของมรสุมสองชนิดคือ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งพัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือปกคลุมในช่วงฤดูหนาว ทำให้จังหวัดลพบุรีประสบกับสภาวะหนาวเย็นและแห้ง กับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งพัดปกคลุมในช่วงฤดูฝน ทำให้อากาศชุ่มชื้นและมีฝนตกทั่วไป 5. วัฒนธรรมและประเพณีของจังหวัดลพบุรี ประเพณีกำฟ้า กำฟ้าเป็นประเพณีของชาวไทยพวนในอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี และจังหวัดอื่นๆ ประเพณีชักพระศรีอาริวัดไล อยู่ที่ตำบลเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ประเพณีกวนข้าวทิพย์ และประเพณีใส่กระจาด 6. ภูมิประเทศจังหวัดลพบุรี ลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดลพบุรีจำแนกได้เป็น2ส่วน โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ประมาณ 70% เป็นที่ราบสลับเนินเขาและภูเขา อยู่ในบางส่วนของอำเภอเมืองลพบุรี โคกสำโรง พัฒนานิคม สาโบด ท่าหลวงชัยบาดาล บ้านหมี่ และพื้นที่เกือบทั้งหมดของอำเภอโคกเจริญ โดยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลโดยเฉลี่ยประมาณ 40-600 เมตร พื้นที่ส่วนที่เหลือเป็นที่ราบลุ่มริมฝั่งแม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำป่าสัก มีความอุดมสมบูรณ์มาก เนื่องจากมีดินเป็นดินปนทราย ซึ่งเหมาะแก่การเพาะปลูก 7. อาหารพื้นเมืองของจังหวัดลพบุรี คือส้มฟัก เป็นอาหารที่ทำมาจากการหมักเนื้อปลาด้วยเกลือ ข้าวสุกบด และกระเทียมดอง นวดจนเนื้อแน่น หมักเช่นเดียวกับหมักแหนม เนื้อปลาที่ใช้ต้องเป็นปลาที่มีสีขาวละเอียด เช่น ปลากราย ปลาสลาก และปลายี่สก ใช้เวลาหมักประมาณ 3 วัน จะเปรี้ยวได้ที่ ซึ่งรับประทานเป็นกับแกล้มเช่นเดียวกับแหนม แต่มีรสชาติคมกว่า 8. สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรี มีดังนี้ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ รถไฟลอยน้ำ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ศาลพระกราด ทุ่งทานตะวันเขาจีนแล พระปรางสามยอด จุดชมวิว เขาพระยาเดินธง น้ำตกวังก้านเหลือง และอ่างเก็บน้ำซับเหล็ก 9. วัดสำคัญของจังหวัดลพบุรี มีดังนี้ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วัดถ้ำเขาปราง วัดเขาวงพระจันทร์ วัดห้วยแก้ว วัดคุ้งท่าเหลา วัดป่าพัดปิยราม วัดไล วัดกวิสลารามราชวรวิหาร และวัดเกริ่นกฐิน 10. ของฝากขึ้นชื่อจังหวัดลพบุรี มีดังนี้ ดินสอพอง ไข่เค็มดินสอพอง เห็ดวุ้นน้ำมะพร้าว น้อยนา หน่อไม้ น้ำผึ้งพัฒนานิคม ส้มฟัก ผ้ามัดหมี่ และเสื่อกก